สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมีของมาส่งนะครับ และคลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมารีวิวนั่นก็คือ Iron Man Mark 5 จากค่าย ZD Toys หรือ ZD Toys นั่นเองครับ มาไม่พูดล่ำทำเพลงดีกว่าเรามาดูกันเลย ด้านหน้าก็คือจะเป็นสกรีนรูป Mark 5 เลยนะครับ พร้อมกับ reactor ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหลัง และแน่นอนพลาดไม่ได้คือจะต้องมีโลโก้สติ๊กเกอร์ลิขสิทธิ์แท้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจลิขสิทธิ์แท้เหมาะเลยที่จะสะสมลายนี้นะครับ มาเริ่มจากเรามาดูในกล่องกันเลยดีกว่า เปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับทุกๆ Mark เลย จะมีรูปของ Iron Man Mark นั้นๆนะครับ แล้วก็จะมีฟิกเกอร์โมเดล ต่อมาก็คือจะเป็น part effect ต่างๆ part มือเปลี่ยนมือนะครับ และนี่ก็คือโฉมเต็มๆของ Iron Man Mark 5 ที่อยู่ข้างในนะครับ มาเรามาดู detail กันเลยดีกว่า ถือว่า detail ใช้ได้เลยนะครับ รายละเอียดตัวนี้ก็คือ detail รายละเอียดของเขาจะเยอะมากๆ พอสมควรไม่ว่าจะที่ตัว ที่ท้อง ที่ด้านหลัง ที่ขา รายละเอียดเขาเพียบจริงๆสำหรับตัวนี้นะ แล้วเรามาดู detail ทางด้านหลังกันชัดๆนะครับ อันนี้ตัว Mark นี้จะไม่สามารถเปิดปีกด้านหลังได้นะครับ จะไม่เหมือนกับ Mark อื่นเลย Mark อื่นจะสามารถเปิดปีกตรงทางด้านนี้ได้สองข้างนะครับ เรามาดูจุดขยับกันต่อดีกว่านะครับสำหรับจุดแรกที่อยากจะให้ดูนั่นก็คือที่หัว เขาสามารถที่จะหมุนซ้ายหมุนขวาได้เลย หรือจะหมุนรอบทิศก็ได้ ผมขอไม่หมุนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวสีถลอก แล้วก็ก้มเงย ได้เยอะอยู่ก็โอเคครับ แล้วส่วนที่แขนนะครับ เราสามารถที่จะดึงขึ้นมาก่อนที่จะขยับยกนะครับ1 step ปุ๊บแล้วยกขึ้น แล้วก็มาจุดข้อศอกของเขานะครับว้าวเยอะอยู่เยอะอยู่ ที่ตัวของเขาก็จะมีสามารถที่จะดึงขึ้นได้กึ๊บ1 step ก้มเงยได้ แต่ว่าถ้าเกิดเงยเกินไปมันจะเกิดช่องว่าง มันทำให้ดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่เนาะ มันทำให้ดูไม่สวยอะแล้วก็ที่ขาเหมือนกับ Mark อื่นๆเลย ดึงลงมาทำให้สามารถยกเท้าขึ้นได้ สูงขึ้น แล้วก็บิดซ้ายบิดขวาได้ ยกได้สูงขึ้น ส่วนเข่า เยอะอยู่นะครับ เท้าก็จะเป็นบอลจอย หมุนซ้ายหมุนขวา แล้วก็จะมีของแถมเพิ่มเติม นั่นก็คือกระเป๋า suit up ของเขานะครับรายละเอียด detail โอเค ลงสีต่างๆโอเคเลยครับ แต่ว่าที่ผมรู้มาจะไม่มีมือที่แถมมาให้ที่จะเป็น มือสำหรับถืออาจจะได้แค่ วางคู่วางตั้งโชว์หรืออะไรก็ว่าไป นะครับครับแล้วเรามาต่อกันที่ part มือดีกว่านะครับ มือที่เขาให้มาทั้งหมดเลยนะครับรวมที่ตัวด้วยจะมีอยู่4คู่ คู่แรกก็คือตัวมือกำที่ติดกับตัวมานะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นมือแบ2คู่2มือ อันนี้คนละมือกันนะ สังเกตดีๆ เพราะว่าจะมีมือที่สำหรับใส่ part effect ได้ซึ่งจะมีรูนะครับกับอีกมือหนึ่งก็คือ เป็นไม่มีรูสำหรับใส่ part effect นะครับ แล้วก็ ครับแล้วก็อันนี้เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับมืออีกคู่หนึ่ง จะเป็นมือเหมือนปล่อยพลังเหมือนกันแต่ว่าปล่อยพลังไม่ได้เนื่องจาก เขาจะมีโล่ติดเอาไว้ครับ ทำให้ไม่สามารถที่จะ ยกมือหรือปล่อยพลังได้ นะครับ และต่อมาก็จะมี part effect แบบนี้ ให้มาทั้งหมด4อัน สำหรับติดที่เท้าที่มือได้อย่างละ2นะครับ แล้วก็ ฐาน จะเป็นสกรีนคำว่า Iron Man จาก Iron Man ภาค 2 นะครับเป็น Mark 5 สำหรับ ใครที่สงสัยนะครับ 2 อันนี้มีเอาไว้ทำอะไรอันนี้เอาไว้หนีบตัวได้ครับส่วนอันนี้เอาไว้รองเป้าของ Iron Man เวลาที่จะทำ Iron Man กำลังบินลอยหรืออยู่กลางอากาศอะไรเงี้ยครับต้องใช้อันนี้รอง แล้วจะต้องดึงตัวหนีบอันนี้ มาเสียบแทนนะครับ ปุ๊บทั้งสองอัน เนาะ เราก็จะได้ stand สำหรับทำท่าที่เขาบินได้ นะ สเกลสัดส่วนของเขานะครับคือสเกล1:10 ความสูงของเขาตั้งแต่หัวจนถึงเท้านะครับอยู่ที่ประมาณ 17-18 เซนติเมตรได้นะครับ ลายนี้ผมบอกได้เลยว่าน่าสะสมมากสำหรับคนที่ชื่นชอบไอรอนแมนนะครับ แล้วก็ส่วนค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่600กว่าบาทจนถึง 700-800 ขึ้นไปนะครับอันนี้แล้วแต่ร้านอาจจะต้องลองดูถามร้านดูนะครับครับสำหรับวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ